期待を知るから。だから one two three で歩き出せ。今日も明日も昨日も変わらないならば one two three で歩き出せ。回る世界と逆向き。
อยู่กับเจนนี่คนหน้ามนคนเดิมอีกแล้วกับช่อง Jenny Station นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเพ้นรองเท้า เราอยากได้รองเท้าใหม่นั่นเอง แต่ว่าประเด็นคือเราไม่มีเงินซื้อเราก็เลยจะพาทุกคนมาเพ้นรองเท้ากัน ซึ่งเราไปเห็นในคลิป น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคลิปใน TikTok นะที่เขาเพ้นเลยอยากทำเลย วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาเพ้นรองเท้ากันนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้มืดฟ้ามืดฝนมาก แดดไม่ออกด้วยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าสีที่เราจะเพ้นลงนั้น มันจะแห้งหรือเปล่า ก็ต้องมารอดูกันนะคะ ก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ ไปกันการร่างภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือนี่ไง ซึ่งลายที่เราจะทำนะคะ ก็คือเป็นลาย monster เนาะก็ไม่รู้ว่า เราจะ วาดได้ออกมาแบบนี้หรือเปล่านะคะก็ต้องขออภัยในเสียงรบกวนข้างนอกด้วยนะคะ เพราะว่าถ่ายข้างนอกถ่ายในห้องมันไม่มีแสงเนาะ ก็เลยต้องออกมาถ่ายข้างนอกนะคะงั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะที่เราต้องใช้คือ 1. รองเท้า 2. สีอะคริลิก 3. คือดินสอที่ใช้ไว้ร่างเส้นนะคะ 4. คือพู่กัน 5. คือยางลบนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีแค่นี้นะคะ แค่นี้เองนะ แค่นี้เอง แต่คือแบบโคตรปวดตา เหลือดอกตรงนี้แค่3ดอก เดี๋ยวเรามาทา ก็เหลืออีกข้างนึงเนาะ ก็เดี๋ยวเรา ปล่อยให้มันตากลมแห้งไปแล้วกันเนาะ เพราะว่าวันนี้ไม่มี
น่าจะประมาณ1 ชั่วโมงกว่าที่เราวาดเนาะแล้วกำลังลงสีเพิ่งจะได้แค่นี้อยู่เลย แล้วเหลืออีกหนึ่งข้าง ก็คือมันวาดยากมากนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้วาดเหมือนตรงในกระดาษไงแล้วคือพื้นผิวมันก็เลยแบบ
แต่ว่าถ้าใครอยาก DIY ก็ลองทำตามคลิปนี้ได้นะ ก็เนี่ย ก็ได้แค่นี้อยู่ งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ปูนแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองข้างก็คือนี่
นี่ ผลงานชิ้นโบแดงของเรา
ผลงานของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วสำหรับการเพ้นท์รองเท้าของเรา ซึ่งเราใช้เวลานานมากสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ ก็ไปเจอกันคลิปหน้า ก็คลิปต่อไปเราจะพาไปทำอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย